สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ จะมาในคู่ของ Klamar นะครับ เจอกับ Landskrona นะครับผม ครับ คิกออฟกันในเวลา สองทุ่มของบ้านเรานะครับผม ครับ ก็ทั้งคู่นะครับ เป็นคู่บอลที่ผมคิดว่านะครับ มีการผลิตสกอร์ของครึ่งแรกอย่างมากนะครับผม ครับ เพราะทั้งแนวรับนะครับ แนวโจมตีนะครับ ของทั้งคู่นะครับ ดูสูสีก็จริงนะครับ แต่ว่ามีในช่วงจังหวะที่นะครับ ของ Landskrona นะครับ มีจังหวะที่หลุดลอย การเกิดขึ้นนะครับ อาจจะทำให้เกิดสกอร์ครึ่งแรกก็เป็นได้นะครับ เพราะนะครับช่วงนี้นะครับ Klamar นะครับ มีแรงจูงใจสูงนะครับ ที่จะขึ้นกลับไปในลีกที่ตัวเองตกลงมานะครับผม ครับ แล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะครับ ผมว่า Klamar นะครับ ก็ดูดีกว่าเหมือนเคยนะครับผม ผมคิดนะว่านะครับ การโจมตีนะครับ แล้วก็แนวรับต่างๆนะครับ โดยรวมนะครับ ผมคิดว่าทั้งคู่นะครับ จะทำสกอร์เกิดขึ้นนะครับ ในครึ่งแรกนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ในสกอร์ของ หนึ่ง ลูกนะครับ ซึ่งอยู่ในน้ำที่ หนึ่งจุดแปดสาม ถึง หนึ่งจุดแปดห้า นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ครับ ราคานี้ถือว่าสวยนะครับ ครับ ใครจะรอราคาที่ สวยกว่านี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็รอราคานั้นสวยนะครับ ก็สามารถลุยได้นะครับผม ครับ ใครชอบก็ลุยนะครับ ขอให้เฮงๆทุกท่านครับ ขอบคุณครับ